สวัสดีครับ มาพบกับ ห้า อันดับสนามที่ดีที่สุดใน Thaileague กันเลยครับ แล้วก็มาพบอันดับ ห้า เลยครับ คือสนามลีโอสเตเดียมซึ่งเป็นสนามของบางกอกกล๊าส เอฟ ซี ครับ
ลีโอสเตเดียม ซึ่งเป็นสนามของสโมสรบางกอกกล๊าส เอฟ ซี เปิดใช้งานเมื่อพุทธศักราช สองห้าห้าสาม ความจุที่นั่ง เจ็ดพันห้าร้อย ที่นั่ง พื้นสนามเป็นพื้นหญ้าเทียม
แล้วก็มาพบอันดับ สี่ เลยครับ คือสนามชลบุรีสเตเดียม ซึ่งเป็นสนามของชลบุรี เอฟ ซี ครับ
ชลบุรีสเตเดียม หรือสนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เป็นสนามกีฬาอเนกประสงค์ ตั้งอยู่บริเวณสวนหลวงรเก้า อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี มีความจุ แปดพันหกร้อย ที่นั่ง สนามเป็นสนามหญ้า ปัจจุบันใช้เป็นสนามเหย้าของสโมสรชลบุรี เอฟซี
แล้วก็มาพบอันดับ สาม เลยนะครับ คือสนามยูไนเต็ดสเตเดียมซึ่งเป็นสนามของเชียงรายยูไนเต็ดครับ
ยูไนเต็ดสเตเดียม หรือสนามฟุตบอลยูไนเต็ด เป็นสนามเหย้าของสโมสรชลบุรี เอฟซี ตั้งอยู่สนามบินนานาชาติแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย
แล้วก็มาพบอันดับ สอง เลยนะครับ คือสนาม เอส ซี จี Stadium ซึ่งเป็นสนามของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับ
เอส ซี จี สเตเดียม ปัจจุบันมีความจุ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ที่นั่ง ได้รับมาตรฐาน เอ เอฟ ซี ย้อนกลับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งเป็นสนามเหย้าของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด
แล้วก็มาพบสนามที่ดีที่สุดของ Thaileague นะครับ อันดับหนึ่งก็คือสนามไอโมบายสเตเดียมซึ่งเป็นสนามของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ไอโมบายสเตเดียม หรือชื่ออย่างเป็นทางการว่า ธันเดอร์คาสเซิลสเตเดียม เป็นสนามกีฬาที่สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นสนามเหย้าของสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สนามแห่งนี้มีความจุ สองหมื่นสี่พัน ที่นั่ง สนามที่ได้รับมาตรฐานแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทยที่ไม่มีลู่วิ่งคั่นสนาม และผ่านมาตรฐานฟีฟ่า เอ เอฟ ซี และ เอ เอฟ เอฟ และยังผ่านมาตรฐานระดับ เอ คลาส สเตเดียม จาก เอ เอฟ ซี